เอ๋ มณีรัตน์ห่างหายจากวงการยอมขายโรตีเลี้ยงดูครอบครัว เอ๋ มณีรัตน์ คำอ้วนชื่อนี้แม้จะไม่ใช่ดารานักแสดงเบอร์ต้นๆแต่เชื่อว่าชื่อของเธอนั้นคงเป็นที่รู้จักดีในบทบาทนักแสดงชีวิตบนเส้นทางในวงการบันเทิงของเอ๋ มณีรัตน์ที่ดูภายนอกใครๆก็มองว่าสวยงามเข้าวงการผลงานชิ้นแรกคือภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทก็โด่งดังเป็นพลุแตกกลายเป็นที่รู้จักทันทีแต่หากย้อนเส้นทางชีวิตก่อนจะเป็นดวงดาวในวงการบันเทิงนั้นชีวิตของเธอต้องผ่านเรื่องราวการสู้ชีวิตมามากมายจากเด็กต่างจังหวัดในภาคอีสานที่ตัดสินใจเข้าเมืองหลวงเริ่มต้นงานแรกด้วยการเป็นเซลล์ขายของเคาะประตูตามบ้านต่อด้วยการเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ได้ค่าแรงชั่วโมงละ20 บาทและการก้าวเข้ามาสู่เป็นนักแสดงตัวประกอบค่าตัววันละ300ซึ่งเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจกว่าเธอจะเดินมาถึงจุดนี้คำว่านักแสดงได้แบบเต็มตัวนั้นไม่ได้ง่ายๆเลยช่วงวัยเด็กถามว่าเอ๋ลำบากไหมก็ไม่ได้ลำบากมากแต่เอ๋มองว่าเราทำตามหน้าที่ของเราที่ควรจะต้องทำคือตอนเด็กๆที่บ้านเอ๋ขายโรตีก็ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้คือหน้าที่ของเอ๋จะเป็นหน้าที่นวดแป้งกับเอาแป้งมาคลุกกับเนยเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปขายและก็จะมีการออกไปช่วยขายของบ้างและพอช่วงโตมาอีกทุกอาทิตย์แถวบ้านจะมีสนามม้าประจำจังหวัดเอ๋ก็ไปขายลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่างโตมาอีกหน่อยก็เริ่มขายหมากจะเอาไปส่งตามโรงงานต่างๆก็จะเป็นหมากแห้งๆเอก็จะไปรับหมากตามบ้านต่างๆเอก็จะไปติดต่อขอซื้อและเอมีหน้าที่ช่วยพ่อขับรถข้ามจังหวัดไปขอนแก่นไปชัยภูมิมองว่าในครอบครัวต้องช่วยกันหมดแล้วครอบครัวเอสอนมาว่าเราอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นเอก็เลยรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ของเราพ่อแม่แบ่งหน้าที่ชัดเจนเอก็ต้องทำหน้าที่ของเอเอทำอันนี้เสร็จก็ถึงไปเล่นได้ครอบครัวเอปูพื้นฐานมาให้ไม่ต้องมาคอยบอกว่าเราต้องทำหน้าที่ของเธอนะและคือไม่ใช่การสั่งมันก็เลยทำให้เรารู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของเราโดยอัตโนมัติเองโดยที่ไม่ต้องใช้คำสั่งกันและมันก็ทำให้เอรู้ว่าเอโตขึ้นมาเอมีหน้าที่อะไรบ้างและเอต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเอให้ได้ไม่ผลักภาระไปให้คนอื่นๆให้ตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนและคนอื่นค่อยมาช่วยได้อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่เอสอนมาและติดตัวมาตลอดขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ